สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบสายตากันนะคะ โอเคค่ะถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาทดสอบสายตาสั้นสายตายาวกันก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะขยับไพ่ตรงนี้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทุกคนดูนะว่ามันคือตัวเลขอะไรนี่โอเค นี่เนาะอันนี้ ตัว H อันนี้ตัวเลข2เก่งมากค่ะ ก็ดูออกเนาะ โอเค น่าจะสายตาไม่ได้สั้นไม่ได้ยาวแล้วนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ ทดสอบการเคลื่อนไหวของลูกตานิดนึงนะคะ อันนี้แล้วกันเนาะ จริงๆมีหลายสีนะคะ เลือกได้ แต่ว่าสีเขียวนี่น่าจะเหมาะนะคะ โอเค เดี๋ยวมองตามปากกานะคะ โอเคค่ะ ก็ปกตินะคะ ต่อมาจะทดสอบแสงนะคะ ลูกตาทนแสงได้แค่ไหนนะคะ ถ้าแสบตาก็รีบแจ้งได้เลยนะคะ นี่นะคะ โอเคค่ะ ก็เหมือนจะปกติดีนะคะ มานะคะ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดหน้าตาให้นะคะ เรียบร้อยค่ะ การทดสอบครั้งนี้ฟรีนะคะ เพราะว่าร้านเราจะปิดฉลองวันเด็กอีก2วันนะคะทุกคน โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย